ที่ถ่ายถวายให้แม่ทอง อันนี้ก็สวยอยู่สี
หนูไม่ได้สวยฉันไม่ได้สวยเลย
สีฟ้า โอ้คงเท่ากันเลย
นู่นน่ะอืม บุญไม่มีได้
มี ไม่มีบุญ
ไม่มีจะได้ก้อนใหญ่เหรอ
ไม่มีท่านจะเสด็จมาเหรอ
ไหนเอาไม่มีกระดาษรองเหรอ
ได้กี่พระองค์
นั่นก็สีเขียวสวย
สีสีก็สวยนะ
โอ้โหเดี๋ยวทำไมได้ก้อนเล็กเยอะจังอ่ะ
ก็เก็บ
นี่ก็สวยเลย
ไม่มีใครแย่ง
สีเขียวนี่ก็สวย อืม สีเขียวสวยมาก
ได้ยันเยอะเลย
อ๋อเดี๋ยวได้สี ก้อนอันนี้เราไม่ได้เยอะเลย ให้แต่อันนี้แปลกนะจะว่าสี แดงก็ใช่จะว่าสี
ถ้าถ้าแสงลอดจะเป็นสีออก ออกน้ำออกสีแดงอ่อนๆแต่ถ้าทึบวางลงไปถ้าแสงไม่รอดจะเป็นสีดำๆ
อืม
ส่งเงินให้นั่นมา
อืม เอามาคู่กัน อืม งาม